ไม่เข้าใจเหมือนกัน วันนี้เหมือนจะเป็นไข้ออกกินยานะครับคุณดงแขนะครับ เออ แต่เป็นหวัดหายไม่ค่อยออก จาม วันจนหงุดหงิดนะ กินน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นเออน้ำอุ่นช่วยได้เนาะ อืมแต่ก็ไม่ได้เป็นนะเป็นหวัดเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นก็เมื่อวานไปซื้อยามาคัน เป็นผื่นคันนะครับ ไม่มีหรอกคุณวันเพ็ญพรุ่งนี้ผิดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ายังไงอ่ะมันเข้าสู่กระบวนการแล้วเขาก็บอกบอกเป้าหมายมาแล้ว เอฟ ซี เออเขาบอกเป้าหมายมาแล้วว่าจะต้องเสียเท่าไหร่ยังไงอ่ะเขาบอกคร่าวๆมาแล้วมันไม่ผิดมันถอนไปไม่ได้ <laughs> อาญามันผ่านไปแล้วอาญารับอาญารับแล้วไงรับแล้วก็จบไง เออนะถ้าคุณปฏิเสธถ้าคุณสู้สิเออก็ว่าไป แต่อาญาคุณรับแล้วไงคุณรับแล้วคุณจะไปไหนคุณก็ต้องเสียไง เออไม่ใช่ของตลาดนัดนะข้างบนนะศาลไทฟงนะไม่ใช่ตลาดนัดนะคุณจะมาต่อรองเขาไม่ได้ เขาพูดคำไหนก็คำนั้นนะครับเขาคิดตึกตองไต่สวนอะไรกันมาดีแล้ว เออห้าบาทได้ไหม เขาบอกร้อยห้าสิบขอต่อสักหน่อยนะสักคำนึง เออเอาแปดสิบได้ไหม <laughs> เออคิดว่าเขาจะได้ไหมล่ะไม่เคยเห็นมีใครต่อรองได้สักทีหนึ่ง เออถ้าสู้สุดแล้วมันต่อรองไม่ได้นะครับนะ แอดก็ว่าอย่างนั้นนะสติแตกแน่งานนี้นะ เอฟ ซี นะอยู่ดีๆก็ออกมาดิ้นเรื่องนี้นะจริงๆไม่ควรดิ้นด้วยซ้ำไป เออคุณอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบไงจะไปดิ้นทำไมถูกไหมอยู่เฉยๆก็โอเค เอออยู่เฉยๆอันนี้โอ้โหอะไรทุรนทุรายนะพูดไปเออน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะครับ เอฟ ซี นะพูดไป อืม ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นไปได้นะว่าของเขานะ <laughs> เออแต่ในสำนวนมันไม่มีไงเออในสำนวนมันเขาไม่ได้บอกไว้ระบุไว้ เออไม่ได้ระบุไว้ เราก็ต้องเอาจากสำนวนนี่แหละนะครับมาพูดคุยกัน อ่าพอเราเห็นเอกสารแล้วยังไงมันก็ต้องว่ากันไปตามนั้นไอ้ไอ้ที่เขาพูดกันก็พูดไปทั่วคือคือไปสร้างเหมือนนิทานในซอเลย เอฟ ซี นะพูดแบบนี้เอาจริงนะ สร้างกันจนเชื่อ พูดจนหลงเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงโกหกตัวเองจนเชื่อว่าตัวเองพูดจริงพูดความจริงโกหกขนาดนั้น จนตัวเองเชื่อตัวเองว่ามันเป็นเรื่องจริงจริงๆมันไม่ใช่ไง เออ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ตัดสินไงพรุ่งนี้ฟันแล้ว <laughs> เออเขาบอกไปแล้วไงพรุ่งนี้ เอฟ ซี พรุ่งนี้แน่นอนนะครับเออ เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขา เขา วันนั้นอ่ะ เออวันนั้นเขาไปพูดให้ฟังแล้วว่าต้องอะไรบ้างอะไรบ้างอ่ะอ่าพรุ่งนี้ก็ไป รับซะ พอเขารับไปแล้วนี่เขาบอกเดี๋ยวเขารับเรื่องนู้นอันนี้สู้อันนู้นรับเมื่อเห็นไหมพอคุณรับ พอคุณรับไอ้ คดีหลักเนี่ย พอคุณรับแล้วถูกไหมล่ะเออ คดีไอ้เนี่ยนะครับที่เนี่ย เอฟ ซี ถ้าถ้าคุณรับ อาญาเนี่ย คุณก็ต้องเข้ากับยอมรับว่ามันผิดอยู่แล้วถูกไหมเออถ้าคุณรับตรงนี้คุณก็ต้องไป คุณจะสู้ทางแพ่งคุณก็สู้แต่ว่ายังไงแอดว่ามันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกเท่าไหร่ก็เท่านั้น แล้วคุณจะไปต่อรองเขาได้ไง อย่าลืมว่าศาลไดฟงเนี่ย เขาตึกตองมาดีแล้วนะ ถ้าเขาพูดออกไปหรือสั่งออกไปเนี่ยยังไงก็ต่อรองไม่ได้หรอก ยากอยู่ยากมากแอดว่านะ ยาก เออ เดี๋ยวเขาชี้แจงมาให้เนี่ยเออเขาลดหย่อนนี่เขาคุณจะไม่มีสิทธิ์ไปชี้นำให้เขาได้เลย ไม่มีสิทธิ์ไปชี้นำให้เขาได้ เออ ร้อยสี่สิบ ได้ไหมใช่ไหม ร้อยสี่สิบอะไร ไม่มีสิทธิ์ต่อรองบอกตรงว่า อ่าแอดเคยไปเคยเคยถามแล้ว แอดจะเปลี่ยนแปลงเอกสารเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ย แอดก็ถามอ่าทนายของแอดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ไหมเขาบอกโอ้ยไม่ได้ศาลสั่งแล้วเปลี่ยนไม่ได้เลย ศาลสั่งแล้วไม่เปลี่ยนไม่ได้เขาว่างั้นจะไปแก้ไขนู่นนี่นั่นไม่ได้เขาคิดตึกตองมาดีมากละเอียดเขาละเอียดเยอะ เออการคิดของเขาเนี่ยคุณจะมาเปลี่ยนแปลงคำสั่งเขาเนี่ยไม่ได้ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่มีทางครับจบมันจบข่าวเลย ใช่ครับตามนั้นเลยคุณกาญจนา อ่า ใช่ ป่าไม้พรุ่งนี้ป่าไม้ก่อนนะครับพรุ่งนี้นะป่าไม้ เออพรุ่งนี้เขาก็เต็มเต็มอ่ะ เพราะว่าเขาเขาเรียกไปแล้วเนี่ยว่ามันอะไรบ้างเขาเรียกไปแล้ว เออเขาให้เขาให้รับทราบแล้วว่าอันไหนเป็นอันไหนเขาให้รับไปรับทราบแล้วเออคราวนี้คุณก็จะทำยังไงก็แล้วแต่คุณ อ่าแต่คุณจะไปขอเปลี่ยนแปลงนู่นนั่นคุณสู้ได้นะแต่แอดว่ามันไม่มีความมาเปลี่ยนแปลงหรอก อืมคงยากอยู่ นายซอสบายดีไหมเหรอ นายซอเหรอ น่าจะสบายดีแล้วมั้งนะ น่าจะไปเฝ้ารากมะม่วงไม่นานแล้วล่ะ เอฟ ซี <laughs> แอดแอดไม่รู้จะว่านายซอไปไหน แต่แอดรู้ว่าป้าซอเนี่ย แกสบายดี นะ แกขายของอยู่แถว เขาวงนู่นนะครับ สบายดี อืม ใช่ ต่อ ต่อไว้ยี่สิบใช่ไหม คดีใหญ่เขาไม่ผิดก็จะไป ใช่ อันนั้นน่ะเขาไม่จำเป็นต้องมาพูดเลยนะ เอฟ ซี แอดบอกเลยเลยว่า อันนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องเอามาพูดเลย ถูกไหม คดีหลักนะ เพราะเขาเป็นต่อ เขาคือได้เปรียบ แต่เขาก็พูด เพื่ออะไร แอดงงตรงนี้เนี่ย ไม่เห็นจะจำเป็นต้องพูดเลย ทำไมไม่พูดเรื่องป่า <laughs> เออ คุณดิ้นเรื่องป่าสินะ เออ คุณดิ้นสิ คุณจะสู้ยังไง เออ อันหนึ่ง อันสอง อันสาม คุณจะสู้แบบไหนยังไง คุณดิ้นตรงนี้สิ เออ คุณจะไปดิ้นตรงนั้น ตรงนั้นมันไม่มีผลอะไร ใช่ มีบทลงโทษอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แต่ว่าอันแรกเนี่ย แอดที่แอดเดานะ แอดคาดเดาก็คือคดีคดีจำเนี่ย ก็ต้องลองลงรอลงอาญาคดีจำอะนะ อ่า คดีอาญา คดีจำอะรอลงอาญา เพราะมันเป็นความผิดครั้งแรก แต่ถ้ามันมีครั้งที่สองเข้ามาอีกเหมือนเดิมเนี่ย เป็นแบบเดิมเนี่ย อันเนี้ยแอดไม่แน่ใจแล้วล่ะว่า โทษจำนะ จะยังรออยู่ไหม มันจะรอไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ยังไงก็โดน แอดสาวแอดเดานะ ยังไงคุณมีสิทธิ์นะครับ โดนนะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งสองไง ครั้งสองครั้งสามเนี่ยถือว่าคุณเจตนา คุณมีจิตใจที่เจตนาจะทำ เพราะว่าครั้งแรกเขาตั้งคาดโทษเอาไว้แล้ว เออ คาดโทษไว้แล้ว แล้วครั้งต่อไปเนี่ย เขาจะไม่ไม่ปล่อยแล้วนะ เออ เขาจะเอาแล้วนะ เสียเงินด้วย เงินก็เสียนะครับ เออ ใช่ มันจบแล้ว อืม มันก็เกือบเกือบแสน เออ มันก็เกือบแสน อ่า ที่ที่รู้กันมานะ ก็เกือบแสน แต่เขาจะสู้นี่ แต่ <coughs> แอดว่าเขาช่วยกันได้ อ่า เอฟ ซี เขาช่วยได้อยู่ ตรงนี้นะแอดว่านะ คันแรกเนี่ย ช่วยได้ แอดว่านะ คงไม่มีปัญหามาก แต่ครั้งสองครั้งสามเนี่ยแอดว่าเขาเริ่มจะหนีแล้วก็ช่วยไม่ได้หรอก เออ ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ครั้งสองนี่เริ่มไม่ได้แล้ว เออเริ่มไม่ได้นะครั้งสองอ่ะ เพราะว่ามันมัน มันซ้ำไง เป็นความผิดที่ซ้ำไงซ้ำกันเนี่ย เออพอซ้ำบ่อยๆเนี่ยก็ถือว่ามีการเพราะว่าไม่หลาบจำไม่คือมีเจตนาที่จะต้องทำอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะลง อ่า แล้วพูดง่ายๆว่า พรุ่งนี้นะครับก็จะได้รู้ว่า ทำไมที่ตรงนี้นะครับ นะที่ไออันที่สองเนี่ยทำไมเขาไม่ดำเนินการสักทีหนึ่งเพราะอะไรติดตรงไหนยังไงเนี่ย อ่าเห็นว่าได้ข่าวว่า อ่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม นะเห็นว่าอย่างนั้นวะก็จะมาปักป้ายเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมเห็นว่าอย่างนั้นแอดก็งงว่าเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรวะ <laughs> ไม้ เออไม้ ไม้หน้าสามอ่ะที่จะมาปัก เออแล้วก็เสียมอันนึงมาขุดรูขุดหลุมแค่นั้นเองแล้วก็เสียบลงไป แล้วก็เอาดินกบแล้วก็กระทืบกระทืบซะมันก็อยู่แล้ว <laughs> เออมีไม้แค่นั้นเอง เออเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมตรงไหนนะครับเออนะมันเป็นไปได้ไหม เอฟ ซี มันไม่พร้อมมันไม่เป็นไปไม่ได้ เออ ราคาไม่กี่ตังค์ด้วยซ้ำไป ขึงซะตีตีไม้สี่เหลี่ยมซะ เออ มียันเหรอโอ้ยันอันเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว ยันอันเก่ามันเสื่อมไปแล้วแล้วแล้วเจ้าของยันก็ก็เรียบร้อยไปแล้วด้วยนะครับเจ้าของยัน อาจารย์เขาเรียกอาจารย์หรือเทวดานะ เทวดาก็ช่วยไม่ได้ ไปแล้ว โดนนะครับ อ่า แล้วงานนี้ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่าคอยดูแล้วกัน อันนี้มันอยู่คนละหน่วยงานดูคนคนละที่ด้วยซ้ำไป เออเขาก็จะถามแต่อันแรกก็นานนะไอ้ซีอันแรกนี่นานมากเป็นปีสองปีเลย กว่าจะขยับเขยื้อนได้นาน นานมากอืม แต่คือพูดง่ายๆว่ามันมันผ่านหมดแล้วไง เอออันสองนี่ก็ผ่านทุกอย่างแล้ว ผ่านทุกอย่างก็เหลือแต่มาปักอ่ะ อ่าเหลือตรงนั้น ใช่มันมันไม่มีอะไรเลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันไม่ได้ต้องเอาเครื่องจักรหนักเข้ามาซะที่ไหนล่ะ <laughs> เหมือนกับทำปักไอ้ตรงนี้ ไอ้สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยเขาก็เดินมาเขาเอาตะปูเอา ค้อนมาตีเอาตีเอาก็จบแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย เออ ไปขอชาวบ้านเขาก็ได้นะชาวบ้านเขาก็มีให้ เออเครื่องไม้เครื่องมือน่ะ เสียมเสริมมีเทลงแฉลงมีหมดแหละ ไม่ยากหรอก เออถ้าถ้าทำไม่ได้ก็บอกเดี๋ยวจะไปทำให้นะเอาป้ายมา <laughs> ฮะออกคำสั่งมาเอาป้ายมาเดี๋ยวไปปักให้นะมันไม่ยากหรอก ป้ายหมดล่ะ <laughs> โอ้โห ไปพิมพ์แป๊บเดียวเองนะครับ มันไม่ยากหรอกนะครับ สวัสดีคุณส้มด้วยนะครับ ไปพิมพ์แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ มันไม่ยากนี่ เออ แหมพิมพ์ อ่า ผู้แทนราษฎรที่เขาไปปักป้ายมันก็ยังปักแป๊บเดียวเลย เอาไปทำเอาไปปักปักปัก เอาไปติดตรงนั้นตรงนี้แป๊บเดียวเอง ไม่ได้มีอะไรพิธีรีตองอะไร เออ ทุกอย่างมันอนุมัติมาหมดแล้วไง เหลือแต่ลงพื้นที่แค่นั้นเอง เอฟ ซี อุ๊ยตายแล้วครับ งงเหมือนกันนะครับ ใช่ ไม่ต้องมาถามเราก็เรื่องไอ้เอกสารเรื่องไอ้หลักฐานอะไรนะมันโอ้โหมันไม่ต้องพูดถึงแล้วมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เออ ใช่ใช่ตามนั้นแล้วแล้วได้ข่าวว่าไอ้ที่ไอ้ที่ครั้งนี้อันสองเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปทำมาอ่าทำมาหากินนานแล้วคือคือเป็นสิบปีแล้วมั้งไม่ได้ทำอ่ะทิ้งไว้อย่างนั้นเลยก็นั่นก็หมายถึงว่าไอ้ตรงนั้นมันจะกลับกลายเป็นอ่าสภาพป่าเหมือนเดิมถ้าคุณไม่ไม่ไปทำกินเจ้าของเดิมนะถ้าไม่ไปทำกินนานๆเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยถือว่าตรงนั้นอ่ะจะกลายเป็นป่าอย่างสมบูรณ์เลยเออไม่มีเจ้าของอ่ะพูดง่ายไม่มีเจ้าของอ่ะเหมือนเดิมเลยแล้วคุณบุกรุกเข้าไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถาม เอฟ ซี เอ้ยเต็ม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  <laughs> เออนะครับสวัสดีเจ๊น้อยด้วยนะครับเต็มเต็มเออเพราะว่าถือว่าตรงนั้นกลายเป็นป่าโดยสมบูรณ์แบบไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าคุณไม่ได้ทำมาทำมาไอ้ทำกิจกรรมตรงนั้นอ่ะเออไม่ได้ไปทำการเกษตรไม่ได้ไปทำอะไรเลยเป็นสิบปีอ่ะเออเพราะว่าไม่ใช่ที่คุณอยู่แล้วใช่ไหมถ้าคุณไม่ทำปุ๊บเขาก็ยึดคืนโดยอัตโนมัติอ่ะโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าไม่ต้องทำอะไรเออแล้วคุณก็เข้าไปคุณก็ไม่ได้ไปสอบถามเขาด้วยว่าอ่าว่าตรงนี้ทำได้ไหมนู่นนี่นั่นคุณไม่ได้ไปขอเขาเนี่ยคุณอยู่ๆคุณถือวิสาสะเข้าไปแล้วก็ไปทำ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 อันนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเอ่อถึงเจ้าของเดิมเข้ามามาดูมาช่วยบอกว่าที่เขาตรงนั้นตรงนี้แต่คุณไม่ได้ทำมาเป็นสิบสิบปีอ่ะถือว่ามันสละสิทธิ์ไปแล้วไม่สวมสิทธิ์อันนี้น่าจะไม่สวมสิทธิ์ไม่เกี่ยวเลยนะ <laughs> มันกลายเป็นป่าโดยสมบูรณ์แบบไงเออกลายเป็นป่าโดยสมบูรณ์แบบเข้าไปทำคุณก็บุกรุกป่าคุณเราก็เห็นอยู่แหละที่เขาไถนะครับที่เขากำลังเกตกำลังไถอันนั้นน่ะชัดเจนที่สุดแล้ว เอฟ ซี เออกำลังใส่ฟันตลบกบตลาดอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมล่ะอันนั้นก็เป็นมันเป็นคลิปเป็นคลิปวิดีโอชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี จะไปทำยังไงได้เออเห็นไหมอันนั้นแหละอันตรายที่สุดแล้ว เอฟ ซี อันนั้นแหละแล้วก็เจออันอันแรกเนี่ยเจอเป็นออเดิร์ฟก่อนอันแรกนี่เจอเป็นออเดิร์ฟนะแต่อันสองนี่จะไม่ออเดิร์ฟแล้วนะมันเป็นก็เรียกว่าเป็นอาหารอาหารจานจานหลักเลยจานเต็มๆเลยเออ เพราะว่ามัน คนนั้นน่ะเขาไม่ถือว่าจะเป็นสิทธิ์ไม่ไม่ใช่สิทธิ์โดยตรงแล้วอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะว่าคุณไม่ได้ทำแสดงว่าคุณไม่ใช่มีสิทธิ์แล้วไม่ได้ทำแล้ว ถึงถึงจะทำแบบอ่าที่เดิมอ่ะนะที่แรกอ่ะอันนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ดี ถามว่าไอ้คนแรกเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรจะไปให้คนอื่นทำอ่ะถามหน่อยไม่มีเขาไม่มีสิทธิ์เลย กรรมสิทธิ์ไม่มีอ่ะคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคุณมามีมีสิทธิ์ก็คือคุณมีทำมาหากินได้ ให้ลูกให้หลานได้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปให้ใคร ถ้านอกจากลูกหลานคุณไม่มีสิทธิ์ไปให้ใครนั่นคุณผิดแล้ว เออไม่ใช่สวมสิทธิ์แล้วคุณเจตนาที่จะทำแล้วมันใช้คำมันใช้คำดูดีเฉยๆคำนิยามดูดีเฉยๆแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไงก็ผิด อาญา ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดแค่อะไรนะไม่ใช่ผิดแค่ที่เขาพูดอ่ะไม่ใช่ผิดแค่อะไร เอ่อผิดแค่กฎระเบียบไม่ใช่ <laughs> ถ้าพูดแบบนี้นะ แม่งเอ้ย พวกไอ อะไรพวกนายทุนทั้งหลายนี่ยิ้มเลยแหมสยะยิ้มหวานกรอบนะเออสยะยิ้มเลยถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะพูดแนวทางเดียวกันแบบนี้เนี่ยแต่มันทำไม่ได้ไงมันไม่ใช่ไง มันผิด ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งที่เยอะก็ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นตามอัตรา เออตามอัตราความเสียหายถ้ามันใหญ่มันเยอะ ที่เยอะก็จะ โดนไปด้วยแหละอืม ก็คืออันเนี้ยเขาเขาลดอันแรกเขาลดให้แล้วไง อันแรกอะ เอออันแรกเนี่ยโทษจำก็รอลงอาญาไง อ่าถูกไหมเพราะคุณไม่มีเจตนาคุณคุณมีอ่าก็ก็คือคุณครั้งแรก กระทำการครั้งแรกคุณก็ไม่ได้เจตนาคุณก็ อ่าอันนี้ไปก็คือยอมรับไป แค่นั้นคุณจะสู้ก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาคุณก็สู้ไปดิ เออแต่นี่คุณไม่สู้คุณก็ยอมรับไปพอคุณยอมรับปุ๊บ อันแรกก็ถือว่าโอเคไงก็คือ ขาดเจตนา เออไม่ไม่ได้ตั้งใจอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เขาจะพูดเถอะ แต่แต่เขายอมรับอ่ะ ยอมรับผิดไป ก็ถือว่าจบก็คือว่าโทษจำก็รอลงอาญาอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรกแต่ครั้งสองมันไม่ใช่ไง เอฟ ซี มันไม่ใช่แล้ว <laughs> มันผิดแล้วครั้งสองมันผิด เออถือว่ามีเจตนา เออต่างกรรมต่างวาระนะ เอฟ ซี เออวาระแรกนี่เขาโอเคให้อยู่แต่อันสองนี่คุณคุณเริ่มแล้ว เออคุณเริ่มแล้ว เพราะฉะนั้น